คุณใช่ไหมที่มีความฝันอยากจะเข้าทันตะ มั่นใจแล้วหรอ
ก็คิดมาเป็น10รอบแล้วนะพี่
แล้วรู้ได้ไงว่ามันเหมาะกับเราจริงๆ
อืม นั่นดิ ทำไงดีอ่ะ
มา เดี๋ยวพาไปดู
น้องๆ สามารถมาหาคำตอบได้ด้วยตัวเองว่าทันตะเหมาะกับเราจริงหรือเปล่า ในงาน SWU Open House 2023 ในวันที่ 11-12 พฤศจิกายนนี้ ที่คณะทันตแพทยศาสตร์มศวประสานมิตรครับ
มีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้าง คุ้มค่าเสียเวลาไปปะเนี่ย
มีกิจกรรมเยอะให้น้องๆเลือกแน่นอนครับ ในวันเสาร์เราจะมี 2 ชุดกิจกรรมครับ กิจกรรมแรกคือกิจกรรม Box Set ครับ น้องสามารถเลือกได้ว่าน้องอยากทำกิจกรรมทักษะการมองภาพ หรือว่ากิจกรรม Charting ครับ สิทธิพิเศษสำหรับน้องที่ร่วมกิจกรรม Box Set ครับคือน้องจะมีสิทธิ์เข้าร่วมฟังทอล์กโชว์สุดพิเศษจากรุ่นพี่ทันตะมศว ที่จะมาพูดถึงเกณฑ์การรับเข้าและชีวิตในรั้วทันตะมศวครับ กิจกรรมที่ 2 ในวันเสาร์ครับคือกิจกรรมคาฟันจากแว็กซ์ครับ ถัดมาในวันอาทิตย์ครับมี 2 กิจกรรมเช่นกัน กิจกรรมแรกคือกิจกรรมคาฟันจากแว็กซ์กิจกรรมที่ 2 คือกิจกรรมจำลองห้องเรียนของนิสิตทันตะครับ พิเศษครับทั้ง 2 วันเราจะมีจุดที่ให้น้องๆเนี่ยสามารถเข้ามา consult กับรุ่นพี่ทันตะมศวได้แบบตัวต่อตัว โดยกิจกรรม consult นี้ Walk-in เข้ามาร่วมงานได้เลยครับ
แล้วลงทะเบียนยังไงอ่ะ หนูต้องวิ่งไปแย่งคนอื่นไหมเนี่ย
การลงทะเบียนทั้ง 2 วันจะเป็นการลงทะเบียนแบบทั้งออนไลน์แล้วก็ onsite โดยสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติม แล้วก็ลิงก์ลงทะเบียนได้พร้อมกันในวันที่ 4 พฤศจิกายนนี้ เวลาเที่ยงตรงทาง IG DentSWU OpenHouse อาจารย์ครับตรวจ lingual cone ให้ผมหน่อยครับ
แล้วถ้าหนูลงทะเบียนออนไลน์ไม่ทัน อย่างงี้หนูก็อดเลยป่ะพี่
สำหรับน้องๆที่ลงทะเบียนออนไลน์ไม่ทันก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะสามารถ walk in เข้ามาเลือกกิจกรรมที่อยากทำได้เช่นกันค่ะ โดยโต๊ะลงทะเบียนจะเปิดเวลา 7 นาฬิกาตรงบริเวณหน้าคณะทันตมศวเลยนะ
เตือนถึงน้องๆที่ลงทะเบียนทั้งทางออนไลน์และก็ onsite นะครับ อย่าลืมมาลงทะเบียน 15 นาทีก่อนเริ่มกิจกรรมในรอบที่ตนเองได้ลงทะเบียนเอาไว้ ที่คณะทันตะมศว ไม่อย่างนั้นพี่จะขอยกสิทธิ์ให้น้องๆคนอื่นนะครับ
ก็นั่นแหละครับเพราะทันตะไม่ได้มีแค่เรื่องในช่องปาก มาร่วมหาคำตอบว่าสุดท้ายแล้ว ทันตะเหมาะกับเราจริง ๆ หรือเปล่า ได้ที่งาน DentSWU OpenHouse แล้วพบกันครับ